สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคน ทุกคนสบายดีไหมคะ ที่เรามาอัดคลิปในวันนี้เพราะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันสำคัญบางอย่างแหละ เพื่อนๆนึกออกกันไหมเอ่ยว่ามันสำคัญยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกก็วันนี้น่ะเป็นวันที่ 1 มกราคมแล้ว และนั่นก็หมายความว่าประเทศไทยของเรานั้นเข้าสู่อาเซียนแล้วยังไงล่ะคะตบมือ ตอนแรกเพื่อนๆหลายคนก็คงคิดว่าพอประเทศเราเข้าสู่อาเซียนคงจะวุ่นวายน่าดูสินะคะ แต่เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพอเข้าแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาคนที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์กันดีกว่า เอาคนไหนดีนะ โอ๊ะเจอเป้าหมายแล้วค่ะ นั่นคุณป้ากำลังคุยกับชาวต่างชาติอยู่แหละค่ะ เดี๋ยวหลังจากเขาคุยเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์กันดูนะคะ ดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะคะ เราเข้าไปหากันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะคุณป้า
โอ้ สวัสดีจ้ะหนู
เมื่อกี้คุณป้าคุยกับชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมคะ แล้วคุณป้าคุยได้เหรอคะ
แหม ก็ตอนนี้ไทยเราเข้าสู่อาเซียนแล้วนี่นา เราเลยต้องฝึกภาษาอังกฤษเข้าไว้ ไม่งั้นอายประเทศอื่นเขาหมดเลย แต่ป้าก็ไม่เชิงคุยได้ขนาดนั้นหรอกนะ ป้าแค่เขาพูดอะไรมาก็ฟุดฟิตโฟไฟ พยายามตอบเข้าไปเท่านั้นแหละ มนุษย์ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันเนาะ
แหม ขนาดคุณป้ายังเตรียมตัวขนาดนี้ พวกเราที่ได้เรียนภาษามาตั้งแต่เด็กก็ต้องเอามาใช้ในงานนี้กันบ้างแล้วนะคะ จะได้ไม่ขายหน้าประเทศอื่นเขา เอ แล้วคุณป้าว่าพอเข้าอาเซียนแล้วจะมีอะไรวุ่นวายมากขึ้นไหมคะ
อืม ก็ไม่มีนะ ทุกอย่างก็ยังดูเหมือนเดิมอยู่เลย
เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าพอเราเข้าอาเซียนก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องตื่นตระหนกหรือต้องกังวลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เข้าอาเซียนแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจนน่าตกใจนั้นตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ หายห่วง อะ ได้เวลาแล้วต้องไปรับเพื่อนที่สนามบิน เดี๋ยวไว้เจอกันที่สนามบินนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินกันแล้ว
เฮ้ยจิ๊บหวัดดี
โอ้หวัดดี ไม่เลย เพิ่งมาถึงเอง แล้วไปเที่ยวที่สิงคโปร์เป็นไงบ้าง
สนุกมากเลย ไว้วันหลังไปด้วยกันนะ เออ จิ๊บรู้ไหม พอเข้าอาเซียนแล้วไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วนะ
แต่ยกเว้นประเทศพม่าใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ยแล้วนี่จิ๊บจะเปิดเทอมเมื่อไหร่อ่ะ
เราเปิดเดือนสิงหานู่น เพราะมหาลัยปรับเปิดให้ตรงกับประเทศสมาชิกอาเซียนน่ะ
อ๋องี้นี่เองงั้นเดี๋ยวเรากับเจมไปเอากระเป๋าก่อนนะจิ๊บรออยู่แถวๆนี้ก่อนก็ได้
โอเค ได้เลย คนไม่ค่อยมีนะวันนี้ เดี๋ยวเราเดินรอเจมกับแนนซี่ไปเรื่อยๆดีกว่า เพื่อนๆก็ทนฟังเราบ่นไปเรื่อยๆก่อนละกัน อู้ดูท้องฟ้าสิ อากาศดีดี
เฮ้ยน้องระวัง
เฮ้ยดูดิ
ใครก็ได้ไปตามรถพยาบาลมาที
มีคนโดนรถชน
น้องน้องจิ๊บจิ๊บลืมตาก่อนสิจิ๊บ
เร็วๆเข้า
หนูหนูอย่าเพิ่งเป็นไรนะ
จิ๊บ น้อง
น้องเขาเลือดออกด้วย มีคนตามรถพยาบาลหรือยัง
ตามแล้วตามแล้ว
หวัดดีเพื่อนๆทุกคน ทุกคนคงตกใจแย่เลยสินะ แต่ว่าเราไม่เป็นไรแล้ว ดีนะ มีคนช่วยเราไว้ทัน อยากรู้ไหมว่าใคร นี่ไง ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยหนูไว้
ไม่เป็นไร เพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
เออ ขอถ่ายรูปพี่ๆเก็บไว้ได้ไหมคะ
ชีส